เอาละนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเลยนะครับคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กันกับ Minecraft Pixelmon part ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่าอาจจะสงสัยนะครับผมทำไมผมต้องเปิดมาหน้านี้นะครับคือเมื่อกี้เนี่ยขอย้อนความเดิมก่อนนะครับผมอ่าเมื่อกี้เนี่ยอ่าผมกำลังตีบอลอยู่เลยครับอ่าคือผมตีบอลเพื่อที่จะไปตามจับโปเกมอนในตำนานอ่าต่อต่อไปนะครับผมซึ่งในขณะที่ผมกำลังทำบอลอยู่เนี่ยครับ คุณดูครับ <laughs> ไอ้ชิบหายลูเกียเกิด โอ้โห อาจจะเห็นว่ามันไม่มีข้อความขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ตัวเกมผมหลุดไปนะครับโอเคแต่ก่อนแต่ก่อนก่อนมันจะหายไปครับผมจะขอไปตามจับมันก่อนครับ โอ้โหแทบช็อกครับ คือวันนี้เนี่ยผมเจอเซเลบีครับผมแล้วลูเกียเกิดตัวต่อมาเลยครับ โอ้ my god โอเคขอปาบอลก่อนครับจะได้ปะวะฮึบฮึบโอ้ยไม่ได้อ่าได้แล้ว โอเค โอ้โห วันนี้โคตร epic เลยครับคือเมื่อกี้เนี่ยผม live stream มาไว้แล้วผมเจอกับเซเลบีและผมก็จับได้ครับอ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเจอลูเกียนอกรอบด้วย คือผมกำลังทำบอลอยู่อะแล้วมันเกิดมาเฉยเลยครับ โอ้โหคือโคตร epic อะ <laughs> ตื่นเต้นมากๆครับตอนนี้ คือแบบโอ้ my god ครับ เอ้ยคือตื่นเต้นจนแบบว่าเกมหลุดเลยอ่ะคือตอนแรกอ่ะมันขึ้นแจ้งเตือนใช่ไหมแล้วผมก็รีบกด pause เกมอ่ะแล้วผมก็รีบไปเปิดโปรแกรมอัดครับแล้วแบบว่าไอ้ตัวเกมเนี่ยผมดันหลุดตอนที่กำลังเปิดโปรแกรมครับผมก็เลยไม่เห็นข้อความนะครับผมแต่เอาเป็นว่าครับมันมาจริงครับมันเกิดครับผมเนี่ยดูเวลาได้เลยครับเวลาตอนกลางคืนเนี่ย โอ้ยโอเคมาจะจับได้ไหมครับผมเอ่อ Thunder ไปครับโอ้โหได้ไหมครับไม่โดนแน่นอนเลย Thunder ฮึบอ่าได้อุ้ยมันหนีไอ้บ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยมันหนีมันหนีเออเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยอย่าอย่าอย่าครับอย่าใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูกมันหนีครับมันหนีเฮ้ยโอ้โหลูกเกียร์มึงมีการหนีด้วยเหรอเอาเลย เอาจริงดิ เฮ้ยโอ้โหมันมี skill หนีด้วยครับโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ Thunder Wave เฮ้ยไม่ได้ด้วยตายครับชิบหายแล้วอุ้ย จากเผาครับผมคลื่นพลังฮึบอ่าโอเคโอเคครับผมอ่าผมนี่ครับผมซื้อ super potion มาด้วยนะโอเคโอเคโอเคครับผมโอเคครับอ่ะยาเผาอีกทีน่าจะไม่ตายนะยาเผาครับโอเคเหลืองละเหลือพอพอครับพอพอก่อนพอก่อน โอเคโอเคเราจะเปลี่ยนตัวครับผมเพราะว่าไอ้บังกิลาสเนี่ยมันจะมี buff พิเศษที่ทำให้โปเกมอนเลือดลดนะครับผมโอเคโอเคเซเรบีมอุ้ยมันแดงแล้วว่ะกามละกามละไม่นะอย่าพึ่งสิโอเคครับผมนี่ครับจะเห็นว่าบอลผมมีเยอะมากนะเพราะผมกำลังทำบอลอยู่ไว้ตอนที่มันเกิดมาเนี่ย ได้ไหมครับได้ไหมเฮ้ยไม่ได้อย่าอย่าเฮ้ยมันเลือดลดมันเป็นไรวะ โอ้ Sandstorm ครับผมเป็น buff ของมากิลาสว่ะ ต้องหนีมันก่อนครับผมต้องหนีก่อนเดี๋ยวมันจะตายครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันห้ามตายมันห้ามตายครับเพราะว่าถ้าผมไม่หนีมันเนี่ยมันจะตายทันทีเลยครับผมเพราะว่ามันโดนมากิลาสครับ โอเคโอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่มามามาเราต้องวางแผนกันนิดนึงครับผม Razor Leaf ครับ อ่ะโอ้โหเบาว่ะเบาว่ะ Bite แล้วกันครับ Bite โอเคครับผมห้ามให้บากิลาสมาครับไม่งั้นนี่มันตายแน่นอนครับผมโอเคเราต้องค่อยๆจับครับเราต้องใจเย็นๆเอ้ย โอ้โหเกือบตายครับอย่าอย่าเพิ่งโอเคครับขอฮิวก่อนฮิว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 เอา super potion super potion โอเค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 อ่ามามาใช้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 ฮิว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 เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งตีนะลูเกียลูเกียใจเย็นๆลูเกียโอเค มามาผมมีอ่า Max Revive อยู่เว้ยเดี๋ยวขอใช้ชุบอ่าเดนริวมาก่อนครับโอเคแล้วผมจะเอาเดนริวมาใช้นะครับผมเอาเดนริวมานะครับแล้วก็ใช้ Thunder Wave นะครับผมให้มันติด paralyze นะครับซึ่งแม่งไม่ติดอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยติดโอเคติดละติดละมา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 โอเค Ultra Ball Ultra Ball ครับอ่ะมาลูเกีย อ่ะโอ้โห epic มากครับโอกาสจับลูเกียครับผมโอกาสจับติดนะครับอยู่ที่อ่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับคือน้อยแบบว่าน้อยสุดๆอ่ะผมมีบอลอยู่สองร้อยลูกครับถ้าผมจับไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะติดนะครับผมถ้าลูเกียไม่ตีตัวเองตายก่อนนะครับผมว่าเอ้ย เชี่ยแล้ว มันหนีลูเกียโอเคยังไม่ไปไหนยังไม่ไปไหนโอ้โหโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วครับโอ้โหมันหนีอะเมื่อกี้ไอ้ป้าเอ้ยมันมี skill หนีครับโอ้โหชิบหายแล้วเจอลูเกียอย่างงี้กูดิ้นระทึกเลยโอเค ลูเกียอย่างงี้มันยากนะครับโอ้โห เฮ้ยมันอีกแล้วว่ะมันหนีจังวะ ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้โอ้โหลูเกียที่มี skill หนีมันจับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวมันติดติดต้นไม้ติดต้นไม้โอเคมันติดต้นไม้แล้วติดต้นไม้แล้วมามามาดอนเลยครับดอนเลย Flamethrower ไปครับโอเคโอเคเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่ไหวว่ะต้องจับแล้วต้องจับแล้วครับผมมันหนีเราตลอดเลยครับ โอเคเฮ้ยโอ้โหดอนตายครับไอ้บ้า อาเซเรบีฉันเชื่อใจเธอ เจอไซส์โอเคครับอ่ะไป ได้ไหมโอ้โหมันมี skill หนีครับลูเกียโห เป็นลูเกียที่แบบว่าโกงมากอะลูเกียที่มี skill หนีอะบ้าไปแล้วครับ เฮ้ยได้ไหมครับโอ้โหไม่ติดอีกแล้ว โอเคไปเลยครับ Ultra Ball ผมไม่ตีมันแล้วนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนีไปอีกครับเพราะว่าอ่าตำนานเนี่ยมันอยู่ได้แค่ห้านาทีเท่านั้นเองครับผมอ่าแต่ว่านี่มันเกินห้านาทีแล้วนะเนี่ยถ้ามันหนีมันต้องหนีไปนานแล้วนี่หว่าไอ้บ้าไอ้กูลืมโอเคเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอย่าอย่าไปไหนติดต้นไม้อ่ะฮะติดต้นไม้ติดต้นไม้เหรอเตง โอ้โหถ้าเตงติดต้นไม้เตงเสร็จฉันเลยบอกให้บอกให้ไปไปลูเกียรัวๆครับรัวๆโอ้โห Hydro Pump ว่ะโอ้โหนี่ไงนี่ไงไอ้มากิลาจะมี buff Sandstorm อยู่ครับ โอเคโอ้โหบล็อกฟรี ไอ้อย่าพึ่งนะโอเค Hyper Potion ครับผมฮิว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 อุ้ยอุ้ยฮิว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้มันเกรียนเรามากครับมันเกรียนมากครับลูเกียไอ้ตัวนี้อีกแล้วว่าโฟกัสเอาอะไอ้บ้า ไอ้ Focus Out มันสามารถใช้ได้กี่ครั้งวะ ชิบหายแล้วครับผม มันหนีเราได้ตลอดเลยนะเนี่ยมันใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับเอ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าอย่าอย่าพึ่งโอเคอ่ะจับต่อครับจับต่อ Focus Out มันใช้ได้กี่ครั้งวะครับไอ้ Focus Out เนี่ย โหโคตรโกงเลยครับไอ้บ้าโอเคโอเคอ่า Sandstorm ใส่มันครับผมอ่า Focus Out Focus Out เดี๋ยวผมจะขอหาข้อมูลระหว่างที่เราจับมันไปด้วยเอ้ยไอ้บ้าอีกแล้วอีกแล้วอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยอย่าพึ่งโอเคเฮ้ยโอ้ติด ปลาโดนได้ไงวะโอเคครับผมไปครับไปอ่า Focus Out Focus Out Focus Out อย่าพึ่งนะโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมจะขอดูก่อนนะครับผมอ่า Focus Out Focus Out เฮ้ยมันมันได้ชื่อว่าท่า Focus Out ว่ะมันชื่อท่าอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะต้องจับมันก่อนครับโอเคอย่าเพิ่งใช้นะลูกอ่ะ โอเคครับโอเคโอเคลูเกียลูเกียมันชื่อท่าว่าอะไรวะอ่าผมว่ามันน่าจะหายไปแล้วเลยครับตอนเนี้ยถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยครับหวังว่ามันจะไม่ใช้หนีเราอีกแล้วนะโอเคโอเคอ่ายังไงครับยังไงบล็อกฟรีเฮ้ยตายตายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โปเกมอนผมจะหมดแล้วนะครับโอเคครับไปต่อไปต่อ Ultra Ball ต่อครับโอเคครับลูเกีย ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหไม่ได้ครับ Safeguard โอเคครับไปต่อไปต่ออ่าตอนนี้ลูเกียโดนผลของ Sandstorm อยู่นะครับผมถ้าเฮ้ยมันใช้ Hydro Pump ว่ะแต่ไม่โดน โดนนี่ตายแน่นอนกูเนี่ย โอเคครับโอเคโอเคอย่านะลูกอย่านะลูกโอ้โหไม่ได้แล้วว่ะบล็อกฟรีอ่ะอ่ะต่อครับต่อต่อต่ออ่าอ่าอ่าลูเกีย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 ครับลูเกียโอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้มันมันหนีเราอีกแล้วมันหนีเราอีกแล้วไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งลูเกียลูเกียลูเกียเฮ้ยเราบินไม่ได้แล้วว่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยอย่าอย่านะลูกอย่าอย่าอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งฮึบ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 ไม่โดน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 เดี๋ยวก่อน พี พี ซี พี ซี ไม่ได้มาไม่ได้มาก่อนนะอ่า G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  ฮึบอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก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 เกียลูกเกียลูกเกียโอเคโอเคโอเคอ่าสติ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  โอเคโอเคโอเคมาแล้ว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 ลูกเกีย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 โอเค มันติดเอ้ยอย่า โอ้โหเกือบตายโอเคครับมันติดต้นไม้อยู่ติดต้นไม้อยู่ไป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 ต่อไปต่อครับเอาต้าบอลต่อ โอ้โหระทึกโคตร epic โอเคลูเกียว้าว โดน Hydro Pump ไม่นอนเลยชิบหายแล้วเซเรบีมาโอเคครับผมผมจะไม่ตีมันนะครับอ่ะจับเลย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 โอเคโอเคโอเคอ่าโอ้โห Hydro Pump ไม่โดนใช่ไหมถ้าโดนนี่คือผมตายแน่นอนครับโอเคครับผมต่อครับต่อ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 ฮึบฮึบฮึบอ่าผมจะขอดูท่าลูเกียก่อนนะครับผมลูเกียท่า อ่าหนีท่าเนี่ยวะครับหนีอ๋อนี่ไงครับผมใช่ท่าหนีไหมโอ้โหสามารถหนีได้ยี่สิบครั้งครับไอ้บ้า <laughs> มันสามารถหนีผมได้ยี่สิบครั้งอ่ะไอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเซเรบีโอ้โหไม่ได้ว่ะครับโอเคโอเคโอเคลองลองตีมันดูก่อนครับลองตีมันดูก่อนอ่ะฮึบอุ้ยเซเรบีตีลูเกียไหมเอ้ย โอเคยังยังไม่หนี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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โปเกมอนผมนี่อะไรอุ้ยไอ้บ้าเฮ้ยโอเคโอเคแล้วแป๊บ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 โอเคมาแล้วมาแล้วมาลูเกียลูเกียอย่าเพิ่งไปนะลูเกียลูเกียอยู่ไหนอ๋อนั่นโอ้โหยังยังยังครับยังอยู่ยังอยู่โอเคโอเคเอาเป็นนี่แล้วกันครับสนากิรัตเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ใช้ใช้ตัวอื่นดีกว่าโอเคครับผมเดลิวครับเดลิวเดลิวอ่าเรียบร้อยปลาโดนขอใช้แค่ Thunder Wave พอครับโอเคมันเริ่มบินออกจากเขตไทก้าแล้วว่ะเรียกได้ว่าเราเริ่มสวยแล้ว ตอนนี้มันหนีผมไปกี่ครั้งแล้ววะสิบครั้งได้มั้งครับเนี่ยใช่อีกแล้ว เอ่อไม่ได้นะลูเกียจ๋าเฮ้ยลูเกียไปไหนวะลูเกียหายแล้วเหรอเฮ้ยอย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะลูเกียหายแล้วเหรอ ลูเกียลูเกียหายแล้วเหรอโอเคยังยังอยู่ครับยังอยู่โอ้โหบินไปไกลกว่าเดิมอีกครับไอ้บ้าลูเกียโอเคเฮ้ยอย่าฮึชึบต้องปาดักหน้า ต้องปาดักหน้าเฮ้ยลูเกียจ๋าใจเย็นนะลูก อึ๊บอือหือไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะชึบเออ เอออืม ชึบลูกคาริโอไปไม่ได้ไอ้บ้าโอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆสิลูกมันปายากมากครับเซเลบีครับโอเคอ่าหนูดอน <laughs> อย่าปาหนูดอนเด็ดขาดครับโอเคฮึบไม่โดนว่ะมันปาโดนยากมากครับโอเคครับนี่ก็ไม่ได้โอเคมันมันลงมาแล้วเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยโอ้โหปาไม่โดนอีกชิบหายแล้วฮึบยาเพิ่งหายนะลูกลูกเกียจ๋าเอ้ย โอ้หายไปแล้วอ่ะ เฮ้ยลูเกีย หายไปแล้วครับผมปาไม่โดนเองเลยครับโลกไปหน่อย โอ้โห อือหือ เรียกได้ว่า <laughs> โอเคครับอย่างน้อยก็เจอเจอแบบว่าผมแทบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ายังไงอ่าผมไม่ได้กะจะมาจับลูเกียอยู่แล้วแหละนะครับ มันกระทันหันไปหน่อยครับผมแถมมันมีท่าโกงอ่ะผมว่าถ้ามันไม่มีท่าหลบหนีอ่ะเราจับมันได้เป็นนานเลยครับไอ้บ้าเอ้ย เสียดายมากครับผมมันมีท่าหลบหนีครับถ้าไม่มีแล้วน่าจะจับมันได้สบายๆเลยอ่ะโอ้โห คาตาบ้าปลอบใจฉันทีครับไอ้บ้าเอ้ยโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราจะปล่อยเข้าไปแล้วกันนะครับผมโอ้โห <laughs> เรียกได้ว่าจับเซเรบีได้ละนะครับไม่เป็นไรหรอกโอเคไม่เป็นไรครับเราจะปลอบใจตัวเอง เฮ้ย มามามาเราเข้าสู่อ่าพื้นฐานของคลิปนี้ดีกว่าครับจริงๆคลิปนี้เนี่ยผมกะจะตามหาอ่าเขตทะเลทรายครับผมคือผมกะจะตามหาไอ้โปเกมอนในตำนานกราดอนอ่ะเป็นโปเกมอนในตำนานที่ผมคิดไว้ว่าถ้าผมจับได้ผมจะปิดซีรีส์นะครับผมก็ตามนี้นะครับอ่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมบอลไว้แล้วแหละนะครับผมว่าบอลขนาดเนี้ยน่าจะจับกราดอนได้นะจริงๆน่าจะจับลูเกียได้ด้วยเว้ยแต่ว่าลูเกียจับไม่ได้ <laughs> มันหนีเราไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมางั้นเดี๋ยวเวลาที่เหลือทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไปตามหาเขตทะเลทรายแล้วกันครับเพื่อที่เราจะได้หาจุดเกิดกราดอนนะเพราะว่าไอ้โปเกมอนมันเกิดมันแบบว่าเกิดถี่มากอะเออผมยังแปลกใจเลยนะเว้ยไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ยโอเคมาครับผมผมจะซื้อของไว้นะครับเอ้ามันไม่มีอันนี้ขายแล้วเหรอวะมันไม่มีอ่า Hyper Potion ขายเลยครับผมว่า revive เนี่ยจำเป็นครับ revive เอาไปเกิดใหม่ครับซื้อมาห้าชิ้นเลยครับ revive มันจำเป็นมากเว้ยถ้าเดลิวตายเนี่ยมันต้องใช้ revive อยู่แล้วอะผมว่าแล้วก็ซื้อ super potion มาแบบว่าเต็ม max เต็มหน่วยโอเคครับผมมาตอนนี้เรามีแบบว่ามี potion กับอ่า revive พอประมาณนะครับผมโอเคมานะครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางตามหาเขตทะเลทรายครับซึ่งผมยังไม่เคยเจอเลยนะเฮ้ยฝนหายตกแล้ว เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตอนต้น part ที่ผมเจอลูเกียครับเนี่ยครับคือมันน่าจะเกิดประมาณตรงนี้เลยอ่ะคือมันเกิดตรงนี้เลยครับเกิดตรงข้างๆบ้านผมเลยว่าไอ้ลูเกียเนี่ยเนี่ยมันเกิดตรงนี้เลยครับแล้วมันก็บินไปนู่นเลยครับ แล้วผมก็นั่นเลยครับผมมันมีท่าเกียร์นะครับ <laughs> ถ้าไม่มีที่ผมว่าผมจับมันได้สบายๆเลยนะโอเคมาครับเราจะไม่พูดถึงอดีตแล้วกันนะเราจะบินหาเขตทะเลทรายแล้วกันนะผมเวลาอีกประมาณอ่าห้านาทีครับผมจะใช้ให้คุ้มค่านะครับเราจะไปที่ ซี สาม แล้วกันครับ ซี สาม นี่เขตไหนครับ ซี สาม อ่า Extreme Hill นะครับผมมาผมจะออกเดินทางตามหาทะเลทรายจากเขตนี้แล้วกันครับผมจริงๆ Extreme Hill เนี่ยก็มีโปเกมอนในตำนานเกิดนะจะเป็นอ่าเอนเต้ครับผมแต่ว่าได้เป็น Extreme Hill M ครับซึ่งผมไม่ได้กะจะจับเอนเต้ครับผมจริงๆผมกะจะจับกราดอนตัวเดียวเลยครับอ่าเพราะว่ากราดอนเนี่ยมันโหดนะวิเจอโปเกมอน tower ว่ะเราไปชั้นสามเลยแล้วกันครับ <laughs> เราเล็งซวยนะครับมีบอสไหมไม่มีบอสฮะแต่ว่าน่าจะมีของอ่ามีของอยู่ด้วยนะครับผมอ่ะของคืออะไรครับ อ่าเป็นเป็นเมลเลยครับโอ้โหกระจอกมากมากเฮ้ยมันใกล้มืดแล้วเหรอเฮ้ยโหมันมืดเร็วจังวันเนี้ย รู้สึกว่ากราดอนเนี่ยผมจะเกิดที่เขตทะเลทรายครับซึ่งมันจะเกิดตอนอ่าตอนเช้านะครับผมซึ่งผมแหลกมากครับ <laughs> เราต้องบินสูงๆไว้ครับไม่งั้นเราจะบินตกน้ำได้ผมมันจะซวยจริงๆเลยนะครับเนี่ยมาเราบินหาดีกว่าบินไปเรื่อยๆครับผมอ่าตรงนี้จะเป็น อ่านี่ครับผม ตรงนี้คือ Deep Ocean ครับ Deep Ocean เนี่ยจะมีไอลูเกียกับไคโอก้าเกิดนะครับผมก็ตามนี้ครับ ตามนี้ซึ่งลูเกียก็นั่นแหละครับมาเมื่อกี้แล้วก็จากเราไปแล้วนะครับผม <laughs> แต่ก็เป้าหมายสูงสุดของเรายังไงก็ต้องเป็นกราดอนอยู่ดีครับที่ผมจับลูเกียได้ผมก็ยังไม่คิดจะปิดซีรีส์นะเพราะว่าผมกะจะจับกราดอนก่อนนะครับผมโอเคครับอ่ะเราไปต่อเราไปต่อเอ้ย ตรงนี้ไปเขตบิสนะครับเขตบิสเนี่ยจะมีอ่าซุยคุณเกิดนะครับผมซึ่งมันจะเกิดตอนกลางคืนนี่แหละครับว่าเจอเทรนเนอร์ว่ะมามามาเดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อนครับขอสู้ก่อนครับเพราะว่า ถือว่าเราจะเก็บตังค์ไปในตัวด้วยไงโอ้โหโหดมากโอ้โห เทรนเนอร์อ่าโปเกมอนตัวเดียวด้วยโอเคเราไปต่อครับเราไปต่อ อ่าเราจะใช้เวลาให้คุ้มค่าครับเราต้องเจอกับเขตทะเลทรายนะครับผม อ่าเอ้ยตรงนี้เขตอะไรวะอ๋อ ocean ocean ดูผิดดูผิดครับผมตรงนี้ beach ใช่ไหม beach หรือเปล่าไม่ใช่ beach นี่ว่าเป็น ocean นะผม มันน่าเป็น ocean นะ ocean เนี่ยจะไม่มีโปเกมอนในตำนานเกิดครับคือต้องเป็นแค่ Deep Ocean เท่านั้นแหละครับถึงจะมีแบบว่าตำนานเกิดโอเคเนี่ยอย่างตรงเนี้ย Deep Ocean ตำนานเกิดได้ครับไคโอก้าลูเกียพวกเนี้ยครับมาเราอย่าเพิ่งพูดครับผมแล้วเราต้องตามหาทะเลทรายครับโอเคผมจะบินออกไปทางนู้นเลยนะเพราะว่าอ่าในแถวเนี้ยผม <laughs> ดูดิคือผมแบบว่าไปแทบทุกที่แล้วว่ะยังไม่เจอทะเลทรายเลยอะผมว่าแถวนี้น่าจะมีอ่า ใช่ไหมครับโอ้ไม่ใช่ครับโอ้โหเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อไอเคไอเคไอเคเป็นบิสนะครับผมตรงนี้จะมีเอ้ยเราจะเจอ Ultra Ball ตรงนี้จะมีอ่าซุยคุณเกิดครับซึ่งโอกาสเกิดเยอะนะเยอะนะถ้าเป็นแบบว่าถ้าเป็นบิสอันเล็กๆน้อยๆเนี่ยโอกาสเกิดเยอะมากเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเจอเทรนเนอร์อีกแล้วว่ะทำไมเทรนเนอร์โอ้โหเวลสิบเอ็ด <laughs> เวลสิบเอ็ดนี่ได้ก็เล็งเลยโอ้โหเวลสิบเอ็ดเว้ยเซติกาเมะสามตัวโอ้โหสี่ตัว โอ้โหเนี่ยคือแบบว่ามันเกิดรัวมากครับแถวเนี้ยคือพื้นที่มันเล็กไงมันเลยเกิดรัวครับอย่างไอเซติกาเมะเนี่ยโอกาสเกิดแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมันยังเกิดมาตั้งสี่ตัวคิดดูดิ คิดดูดิว่าไอ้ตามพวกเนี้ยไอ้โอกาสเกิดโปเกมอนมันเยอะขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าผมอยู่แถวเนี้ยผมน่าจะเจอซุยคุนนะแต่ว่าไม่เอาละผมไม่ได้กะจะจับซุยคุนครับผมอยากจะจับกราดอนนะครับผมมาตีมันต่อตีมันต่อครับจาก็เล้งนี่นะหัวร้อนไว้จับลูเกียไม่ติดหัวร้อนไว้จับลูเกียไม่ติดเอาทำไมโอ๊ยนอนหลับอยู่นี่ว่าโอ้โหมังงะใช้ท่านอนหลับใส่เราทำไมเทรนเนอร์โอ้เราไม่สู้กันครับเบี้ยวเขาน้อย อ่าสู้ไปก็ได้ตังค์น้อยครับไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับผม โอเคเราไปต่อครับอ่าบิสอ่าเจอนี่แล้วว่าเจอป่าอยากเจอเนี่ยอยากเจออ่า ทะเลทรายครับตรงนี้ Deep Ocean ครับผมอาจจะเจอกับเฮ้ย Sunflower Plant ครับโอ้โหใหญ่มากด้วย oh my god โอ้นี่มันทำเลดีมากเลยนะเว้ยเนี่ยตรงนี้เป็น beach ครับ beach เนี่ยซุยคุนเกิดแล้วก็ Sunflower Plant เนี่ยเลโกซ่าเกิดครับโอ้โหทำเลดีมากตรงนี้เราเรา mark ไปก่อนครับอ่า sun sun two แล้วกันนะโอเค sun ศูนย์ดีกว่า <laughs> sun ศูนย์ mark มั่วชิบหายเลยกูเนี่ยอุ้ยโอ้โหตรงนี้ Flower Forest อีกโอ้โห เรียกได้ว่ามุมดีมากครับมีซุยคุนเลโคซ่าเซเลบีเกิดโอ้โหโคตรจะแจ่มเลยครับตรงนี้เนี่ย oh my god แต่กูไม่ต้องการครับเราต้องการทะเลทรายเว้ยเข้าใจไหม คือ Sunflower Plant มันหายากกว่าทะเลทรายนะแต่ทะเลทรายผมได้ไม่เจอสักงั้นครับนี่มันเกิดแรงบ้าบออะไรขึ้นครับ Extreme Hill อีกแล้วโอ้โห เจอ Extreme Hill รัวมากนะครับเนี่ยโอเคครับเอ้แต่ว่าไอแถวบ้านผมนี่มันมันโปเกมอนในตำนานเกิดเยอะมากนะ มันเกิดสามตัวแล้วนะครับตัวแรกก็น่าจะเป็นไคโอก้านะเพราะว่าถ้าเป็นโลเกียเนี่ยมันน่าจะบินไปแล้วครับตัวสองก็น่าจะเป็นอ่าซุยคุนครับผมเพราะว่าอ่าพวกผมเจอนอกรอบนะครับแล้วก็ไม่ตัดคลิปไว้เนาะแล้วก็ตัวสามก็เป็นลูเกียที่เราจับแป๊กไปเมื่อกี้ครับผมโอเคครับเราจะเข้าเขต Extreme Hill ดีไหมอ่าเราโอเคเราเข้าแล้วกันครับผมเผื่อจะพาเราไปสู่อ่าความไม่เอาดีกว่าไม่เข้าดีกว่าครับผมผมเข้าจนเบื่อแล้ว Extreme Hill เนี่ยผมว่าเราบินออกทะเลแล้วแบบว่าคือการบินออกทะเลเนี่ยมันยังมีโอกาสเจอโปเกมอนในตำนานด้วยไงเออเนาะเพราะว่าเอนเต้เนี่ยมันเกิดตอนเช้านะครับผมมันไม่ได้เกิดตอนอ่ากลางคืนนะครับเอ้ยเจอโอ้โห เจอโอเอซิสว่ะนี่ไงเนี่ยเกาะเงี้ยโปเกมอนเกิดเยอะมากครับแต่ว่า Extreme Hill อีกแล้วอะไรวะทำไมมีแต่ Extreme Hill วะเนี่ยแบบนี้มัน bug ได้ไงครับเนี่ย โห โอเคไม่เป็นไรครับเราจะไปต่อเราจะไปต่อครับผมเผื่อเจอเฮ้ยนั่นไงใช่ไม่ใช่ครับ โอ้แพนน่ะไอ้บ้าเอ้ย ไม่ต้องการไม่เอาแพนดีโอ้ไม่เอาแพนนะครับไม่เอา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 เราจะไม่เข้าเราจะไม่เข้าเราจะไปจนกว่าจะเจอกับทะเลทรายเฮ้ยและมันก็คือชายฝั่งเฉยๆโถ่เอ้ยโอเค เฮ้ยโอ้โหเจอ dungeon ใต้ทะเลครับโอ้โห บินมาจนเจอเลยโอเคจะขอ mark ไว้ก่อนครับอ่าดันดันดันเฮ้ยอย่าเพิ่งตก ชิบหายแล้วมันตกไม่เป็นไรเราอ่าเอ้ยโอ้โหผมลืมไปว่าผมเอาไอ้เกราดอสออกชิบหายแล้ว ต้องเดินไปขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยโอ้ยสวยชิบหายเลยวันนี้ โอเคใกล้ถึงฝั่งแล้วครับว่าแต่ว่าตรงนี้มันมุมดีมากเลยครับเนี่ยตรงนี้เขตปิดตรงนั้นเขต Deep Ocean ครับน่าจะเป็นจุดหาแบบว่าหาใครรู้ได้สบายนะตรงนี้เนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปยังไงดีวะไม่เอาเราไม่ไปแล้วกันครับอ่าเอ้ยเดี๋ยวผมติด buff อะ <laughs> ติด buff ไอ้ปลา guardian เนี่ยครับ <laughs> ไอ้ตรงนั้นอะไอ้ตรงอ่าวิหารใต้ทะเลครับผมโอเคครับช่างครับช่างครับเราจะไปต่อเราจะไปต่อครับเราจะไม่ walk back ครับผม เราจะหาอ่าทะเลทรายต่อไปนะครับโอ้ยบินจนช้าแล้วยังไม่เจอเลยเจอแต่ sunflower plant เนี่ย เฮ้ยเจอหมู่บ้านครับโอเคโอ้โห โอ้โหดูดิโปเกมอนเซ็นเตอร์สามที่ติดต่อกันครับโอ้โหหมู่บ้านอย่างใหญ่เลยเอ้ยผมว่าเราพักที่หมู่บ้านก่อนแล้วกันนะถ้างั้น โอเคครับผมก็อาคลิปนี้ครับแล้วก็ได้เรียกได้ว่าตามจับลูเกียประมาณครึ่งคลิปนะครับซึ่งสุดท้ายก็อ่าพ่ายแพ้อยู่ดีครับผม <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมมาเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมผมจะตามหาอ่าทะเลทรายต่อครับเพื่อที่เราจะจับกราดอนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าฟิลน่าจะมาครับผมจริงๆฟิลจะมาคลิปนี้เลยครับแต่ว่าผมเจอลูเกียกระทันหันไงนะครับก็เลยต้องอัดกระทันหันนะครับผม โอเคครับก็เอาเป็นว่าครับผมคลิปนี้ครับเราจะขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับก็ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
Caroline, Caroline, see Caroline, all the guys would say she's mine.